วันนี้จะพามาทำชะอมนะคะ ผักชะอม วันนี้จะทำน้ำพริกกะปินะคะ เรามาทำผักชะอมกันนะคะ เพราะเมนูเย็นนี้จะทำน้ำพริกกะปิค่ะ เราจะมาทำผักชะอมกันค่ะ จะทำน้ำพริกกะปินะคะ ผักชะอมสวยมาก เพื่อนๆพี่ๆสวยมากเลย ดูยอดดิ สวยมากเลย ดูน้องหมาก็ดื้อมากนี่เห็นไหมน้องหมามานั่งอยู่ใกล้ๆ <laughs> น้องอันนี่ จะทำน้ำพริกกะปิเย็นนี้ ดูเห็นไหมน่ะ น้องหมาก็แบบดื้อเนี่ย ดูดิ <laughs> น้องอันนี่ น้องอันนี่ดื้อมากเลย โตแล้วเมื่อก่อนเขาเด็กยิ่งดื้อ ตอนนี้เขายิ่งดื้อเลยดูดิเพื่อนๆพี่ๆน้องอันนี่แบบสุดยอดดื้ออะทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ภาคนี้เห็นไหมไม่ได้ค่อยลงอยู่กับหมา ยุ่งแต่กับหมา เขาดื้อ หมาเป็นสิบนะที่บ้านน่ะ ทำอะไรไม่ค่อยได้ น้องหมาเห่า น้องหมาดื้อ ก็เลยไม่ได้ค่อยทำอะไร สวยมาก ผักชะอมหน้านี้นะสวย โดนฝนน่ะ ดูดิ มีแต่ยอดสวยๆอ่ะ อากาศร้อนที่พัทยาวันนี้ร้อนมากเลยฝนไม่ตกวันนี้ร้อน ดู มันหน้าฝนนะมันก็เลยยอดสวยผักชะอมนะเพื่อนๆน่ากินน่าอร่อยกินกับส้มตำก็โอ้สุดยอดส้มตำลวกจิ้มน้ำพริกแต่วันนี้ก็ จะกินกับน้ำพริกกะปิ ทอดใส่ไข่นะคะ แล้วก็จะลวกด้วย ดูน้องอันนี้ก็แง่ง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 อากาศร้อนวันนี้ร้อนนั่งข้างนอกยังร้อนเลย ดูดิ สวย มีแต่ยอดใหญ่ๆอวบๆเห็นไหม สวยมากเลย สวยๆทั้งนั้นเลย น้องอันนี้ก็ดื้อดื้อเห่าไม่หยุดเลยอะ แงงแงงตลอดเลย มันไม่ได้แข็งนะเพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมน่ะมันหน้าฝนน่ะมันโดนน้ำฝนมันก็จะยอดอวบ มันไม่ได้แข็งนะคะก็เลยเอาเกือบหมดเลย เห็นไหมทิ้งแค่แบบนี้เพราะมันไม่ได้แก่ไม่ได้แข็งอ่ะ มีแต่ยอดอวบๆทั้งนั้นเลย แต่ยอดสวยๆแล้วก็ไม่ได้แก่ไม่ได้แข็งด้วยนะคะ แทบจะเอาได้เกือบหมดเลย ที่ยอดที่สวยอวบๆ ดูดิ อวบสีสวยทั้งนั้นเลย โอ้ยดูดิ อันนี้ก็มี ติดมาด้วยสดจริงๆอ่ะ อย่างนี้แหละผักสด ผักสดจากสวนมันก็จะเป็นอย่างนี้ละ